สำหรับโครงการสายใยนมไทยเดนมาร์คส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด-19 เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ในฐานะที่ท่านควบคุมกำกับดูแลองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสกเราได้มอบนโยบายให้อสกเราเนี่ยนำผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์คไปส่งกำลังใจช่วยเหลือผู้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะครับ
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะอยู่ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะวันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันประสูติ 6 พฤษภาเป็นวันประสูติของพระองค์ท่านด้วย ซึ่งก็จัดให้มีการมอบนะคะสิ่งของที่จะช่วยเหลือเด็กที่ประสบความเดือดร้อนจากโควิด -19 อย่างรุนแรงณขณะนี้นะคะ เรามีเด็กประมาณ 100 คนนะคะที่เราดูแลอยู่อายุตั้งแต่ 3 เดือนถึง 5 ปีนะคะเด็กที่เราเข้ามาดูแลเป็นเหมือนสถานรับเลี้ยงเด็กกลางวันนะคะจะดูแลเด็กที่พ่อแม่ยากจนขาดความพร้อมนะคะแล้วก็รายได้น้อยรวมถึงกลุ่มครอบครัวเปราะบางเช่นพ่อแม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าต้องขังหรือว่าเป็นแม่เดี่ยวพ่อเดี่ยวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ผลกระทบจาก โควิดทั้ง3ระลอกนั้นเนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองแต่กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือกลุ่มเด็ก เด็กขาดอาหารเพียง1อาทิตย์ไม่ถึงเดือน สมองฝ่อเตี้ยแคระแกร็น อันนั้นมันเป็นผลระยะตามมาแต่ผลที่เห็นชัดเจนที่สุดเสียงเด็กร้องไห้ เสียงท้องร้องของเด็ก มันทำให้ผมทนไม่ได้ ผมไม่ได้ยินหรอกแต่ความรู้สึกผมได้ยิน
องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนำผลิตภัณฑ์นมมามอบให้กับมูลนิธิ เด็กอ่อนในสลัมนะครับจำนวน 200 ลัง 9,600 กล่องนะครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กเล็กเนี่ยกำลังเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่พ่อแม่จะไปซื้อนมให้กับลูกอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ อย่างน้อยเด็กได้ทานนมวันละ2กล่องก็มีผลต่อสมองต่อพัฒนาการต่อการเรียนรู้ของเด็ก สิ่งที่สำคัญก็คือความช่วยเหลือนี้ก็จะช่วยเหลือเด็กไปเรื่อยๆนะคะ
รู้สึกว่า ช่างเป็นบุญกุศลที่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ได้ทำร่วมกันนะคะเป็นนิมิตหมายอันดีว่าคนไทยนั้นจะอยู่ในฐานะใดก็ตามในสังคม ก็ยังมีจิตเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะและช่วยเหลือกันในยามที่เกิดความทุกข์ยาก
เมื่อผู้ใหญ่ใจดีให้ของ หนูหนูควรต้องนึกถึงพระคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ เมื่อมีใจ เพื่อแผ่การุณนึกถึงบุญคุณกล่าวคำขอบคุณ
ดีใจมากนะคะที่อสคนำนม Thai-Denmark นะคะมาให้กับเด็กๆอย่างมากมายนะคะเดินทางมามอบให้กับเด็กนับเป็นความกรุณานะคะเป็นความเมตตาอย่างที่สุดนะคะที่ได้ส่งความช่วยเหลือมาให้นะคะรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะพนักงานที่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ท่านมีน้ำใจแล้วก็มาช่วยเด็กๆนะคะเราซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ขอบคุณอสคอย่างมากค่ะ
ในนามมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ก็ขอขอบพระคุณ ดร.สง่า ดำพงศ์และคณะกัลยาณมิตรตลอดจนผู้ที่ทราบข่าว แล้วก็ส่งเงินมาบริจาคเพราะเขาให้ความไว้วางใจเราว่าสิ่งที่เขาส่งมานั้นจะไปถึงมือผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่อยู่ในฐานะเปราะบางจริงๆนะคะเราก็จะต้องมุ่งมั่นทำให้เป็นไปตามที่ผู้บริจาคได้มีจิตกุศลส่งมาขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็รู้สึกมีความยินดีครับซึ่งได้นำผลิตภัณฑ์นม เหล่านี้เนี่ยไปให้เด็กๆซึ่งคิดว่าในช่วงนี้ก็คงจะได้เป็นประโยชน์กับเด็กเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของน้องๆนะครับ
ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนวันนี้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้อยู่เบื้องหลังเราจะช่วยกันแล้วเดินไปพร้อมๆกันขอบคุณและสวัสดีครับ